พู้นฮ้องแตกสวดสวดกับบรรยากาศตอนเช้าตีห้าครึ่ง ออกหากินไก่ ผู้ใดมองเห็นแหน่ ท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น นาฬิกาตอนเช้า <laughs> ฮ้องจนว่าหกโมงเช้าพู้นไก่ขัน พู้น จิก พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มาเก็บดอกกระเจียวแม่ยายบัว ใส่ละดอกกระเจียวเราปลูกไว้ พู้น ดอกกระเจียว บานหมดแล้ว พู้น พี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแม่ยายบัว เราปลูกไว้ ปลูกไว้ให้มันบานซื่อๆบ่กินจักเที่ย
นี่ดอกนี้กินได้อยู่
ใส่ อันเนี้ย
ยังน้อยอยู่
พู้นปลูกตั้งหลายกอพี่น้อง พู้น นี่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 อีกดอกหนึ่งกินได้อยู่หรือมั้ง เสียงไก่ขากัน พู้น ดอกกระเจียวเราปลูกไว้ฮ้องกระเติกกระเติก อันนี้ก็ต้นเผือก แม่นเผือกคือบอนดูนี่ ต้นบักใหญ่ ตัดเอาไปแกงซะเปียงนี่พู้นน่ะพี่น้อง <laughs> ข้างรั้วบ้านเพิ่น สายสายมาก็อยากไก่ทอดไก่หันก็เลยได้พามา ซื้อ นั่งรอเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดถนนพี่น้อง ขนาด แคะขี้หู ทำความสะอาดหู <laughs> ไปไสมาไสนี่ทำความสะอาดหูแคะขี้หูนี่โอ้ย คนมักทำความสะอาดหู ซิม่อนทรงสิหิวดอกกินน้ำ ยามใดสิได้ดูไก่ทอดเขาเจ้านี่ ฝนก็ตกปกติพี่น้อง รถก็หลาย เวลาฝนตกก็ถนนลื่น ขับรถระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ย พู้น ผู้ทำความสะอาดหู เสียงเพลงในร้านเขาเจ้าบ่แม่นสิติดลิขสิทธิ์บ่คลิปวิดีโอนี้ก็เลย <laughs>